สวัสดีครับทุกคนแฟนจอมานะครับผมวันนี้นะครับมาทำ list deck Vanguard อีกแล้วนะครับผม clan ลิงค์โจ๊กเกอร์นะครับสาย delete นะครับผม ก็ของมันเพิ่งออกก็ต้องจัดๆกันหน่อยนะครับผม เริ่มด้วยตัวเริ่มแล้วกันนะครับรุจินะครับใส่ไป1ใบ ส่วน trigger นะครับเป็น critical trigger 6ใบนะครับผม แล้วก็เป็นดอ6นะครับเป็นดอ PG 4ใบแล้วก็ดอธรรมดา2ใบครับผมแล้วก็เป็น heal trigger 4ใบนะครับ deck นี้ที่ใส่ดอ6เพราะว่ามันค่อนข้างกินพรรคพวกเยอะนะครับไม่มันแบบไงอะ ต้องใช้ skill cost ของกระป๋องอะทุกคนทำให้แบบว่า มันกินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะแล้วใส่ดอไปให้เยอะๆดีกว่าเพราะว่า มันจะได้พอค่า cost กระป๋องนะแต่จริงๆอะกระป๋องไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งสำคัญสุดสำหรับ deck นี้นะสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกินมากเลยอะผมว่าเราเล่นต่อๆไปเรื่อยดีกว่านะครับผมอย่ารีบปิดเกมเลยเพราะมันเสีย cost ค่อนข้างเยอะนะ เสีย rear กับมือรวมกัน6ใบทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรเปลืองอะนะครับผมแต่ถ้าปิดได้ก็ใช้อะ ช่วง4 dam อะใช้ได้ใช้เลยนะครับผม ทำไมเกต1นะครับเริ่มด้วยผู้เปิดประตูทมิฬนะครับใส่ไป4ใบเลยตัวนี้ ไว้เติมพวกนะครับอย่างที่บอกว่า deck นี้มันค่อนข้างจะกิน rear เราเยอะ ทำให้เราต้องแบบมีตัวเติม rear ฟรีไว้เยอะๆนะครับผมต่อไปนะครับ โดรอนนะครับ ใส่ไป3ใบใส่ไป4ใบเลยนะครับตัวนี้ช่วยในการไง dam แล้วก็ได้บาย rear guard คู่แข่งด้วยนะครับผม ใบต่อไปนะครับผมเจก้านะครับใส่ไป3ใบนะครับผม ไว้เจอพวกมีแคนพึ่ง rear ไอเนี้ยไถ่เลยไถ่บอร์ดให้หมดเลยใบต่อไปนะครับไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ มันใช้ยากมากๆเลยนะแต่ว่าใส่ถ่ายเบอร์ รูติ้งดีเลเตอร์กันเน็กนะครับใส่ไป2ใบอันนี้เมื่อ boost hit หรือมันตีฮิตนะครับสามารถ soul blast นะครับแล้วเอา rear guard ใบอื่นของเราขึ้นมือได้นะครับผมก็เนี่ยรีไซเคิลแต่มันใช้ยากมากเพราะว่า ถ้าเราเจอไว้เนี่ยเขาก็กันแนะนำให้เอาไป boost ตัวที่มี force ดีกว่านะครับผม เผื่อคิดนะฮะ อุ๊ยการตุก ต่อไปนะครับเกรด2นะครับผม แน่นอนคู่แฝดนะครับใส่ไปอย่างละ4เลยนะครับผม ก็ใส่3มันก็ดูแบบกลัวไม่ขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยหมดแล้วใส่อย่างละ4เลยนะครับก็ ลงไปนี้ชุบไปนี้ลงไปนี้ชุบไปนี้นะครับผมก็ skill มันต้องพึ่งๆกันนะครับผมแล้วก็กาป๋องนะครับใส่ไป4ใบนะครับผม ไม่ชื่ออะไรกีเวนนะครับไม่ปกติไม่รู้ไม่เรียกชื่อเลยเรียกกาป๋องนะครับ ก็จริงๆอ่ะเป็นรถกระป๋องก็ได้นะทุกคนนะเดดี้เกส2 12ใบนะครับผม ก็คือกระป๋องมันจะลดเหลือ3ก็ได้แต่ที่ผมใช้4เพราะว่าจังหวะที่มันต้องขึ้นอ่ะมันจำเป็นต้องขึ้นจริงๆนะครับผม ก็มีไว้ดีกว่าประมาณนั้นนะเกรด2ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเกรด3นะครับเกรออนนะครับตัวที่ดีใส่ไป4ใบแน่นอนแล้วก็ เกรดอลนะครับใส่ไป4นะครับผม ก็ นั่นแหละ น่าจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนและเกรด3อ่ะก็ประมาณนี้แหละ อย่าใส่เกรด3ตัวอื่นไปซับเลย เดี๋ยวพอจะขึ้นมาแล้วมันต้อง ride van แล้วมันยุ่งนะครับ แต่ถ้า ride เกออนก่อนก็ยุ่งเหมือนกันแหละแล้วก็ front นะครับ ตามไปชอบใส่กี่ใบก็ได้นะครับผม ก็เกรด3ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ทีคลิปทำ list deck นะครับ เจอกันใหม่ทีก็โอ้โหตอน VEB 06ออกเลยนะครับผมแล้วค่อยเจอกันตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครสนใจสินค้าก็ติดต่อเพจหรือ Shopee Lazada ของรัฐตุวิพงศ์นะครับ มีการ์ดและหนังสือการ์ตูนให้เลือกท่านให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย